โอเคนะคะทุกคนเราก็จะมาเล่น wall hop กันนะคะ เราอยู่ด่านที่สิบห้าแล้วสิบห้านะคะไม่ใช่ยี่สิบห้านี่นะคะ อุ้ยยากจุงเบยอืมเอา
<laughs> โคตรขี้โม้ <laughs>
ทำแบบนี้ก็ได้เอ้ย
<laughs>
อะไรอันนั้นกระจอกใครก็ไม่รู้
โอ้โฮ
เดี๋ยว นี่แบบนี้ นี่โชว์เทพค่ะ
เทพเทิบอะไร แล้วทำไมเมื่อกี้ทำไม่ได้อะ
ไม่รู้
<chuckles>
โชว์เทพไปก่อน อืมถึงแล้วด่านที่ อุ้ยแต่งตัวเหมือนแม่เลยอะคนเนี้ย
<laughs>
ว้ายลืมนึกว่ามันจะไปถึง อืมอ่ะ
<chuckles>
อุ้ยขำอยู่นั่นแหละมาเล่นแรงเลย
อะไรอะเธอ
ฉันอยากเนี่ยซ่อนได้ นี่ นี่ได้แหละกีด่านเนี่ยเออเปิดเถอะอุ้ยไปตรงไหนดีอุ้ยยากจุงเบยไปตรงนี้ก็ได้ว้าย
<laughs>
อันนี้เราก็แบบเพิ่งหัดเล่น wall hop นะคะอย่ามาดราม่านะคะทุกคน
<chuckles> <laughs>
ถ้ามีคนมาท้าชนะฉันจะแบบลองเล่น แบบเกลียวกราดวิได้แล้ว อืม
อืม
แม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> ขำเธออะ
มันเด็กเกมจะโหลดเนี่ย อืมอะไรของเกม
อะไรของเธอเนี่ยแหละ
มันในเกมมันจะโหลดเนี่ยทุกคน อืมว้ายอืมว้ายเดินข้ามผิดไปนิดเดียว เดินผิดไปนิดเดียวว้ายเยี่ยนาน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 มากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็อาจจะเล่น speed นะคะ speed ของแท้
มันสปีดอะไร เดี๋ยวฉันคุยกับธุระก่อนเธอเล่นไป
ได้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 โอ้ยอ้าผ่านแล้ว ตรงไหนอะอย่าบอกนะขึ้นนี่เหรอโอ้จริงด้วย เออนี่ไงผ่านแล้วมี stage ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สีเหลืองโอ้ my god แต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ มั้ง อืมอืมอุ้ยอืมได้แล้วอุ้ยเกือบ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 มือเกือบหักนี่แหละ โอ้ยทำแบบนี้ก็ได้โหมด easy ก่อน นี่แบบนี้ โอ้ ผ่านเถอะขอร้อง ตรงเนี้ย โอเคได้แหละ นี่นี่ได้แหละ โอ้ย
อะไรเธอ
จะทำยังไงอ่ะ จะผ่านไปได้ยังไงมีแค่เส้นเดียว อุ้ย อือโอ้ยเกือบได้แล้ว Never running down ว้าวว้าว ว่าในพวกอันนี้ไงผ่านแล้ว อืมนี่ได้แล้วเออได้แล้วทุกคน อืมอุ้ย เธอฉันทำแบบนี้ไม่ได้อ่ะทำได้ปะฉันยังไม่รู้เลยเธอดูหน่อย
หืม
แบบเนี้ย
อะไรของเธอ
ไม่ได้แน่นอน Never dreaming down พูดดาวพอดีก็ตก
อืม
เอ้าดาวตก ฉันจะผ่านไปได้ไหมเนี่ยอืออือไปไปโอ้ย ซ่อนดีกว่า ใครดูอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
อ๋อ อะไรใครพิมพ์อะไรอ่ะใครเป็นคนไทยบ้างเดี๋ยวพิมพ์ก่อน เรา โอ๊ย ผ่านไม่ได้สักที ยาก ยากมากอืออือเมื่อไรจะผ่าน ขี้แตกขี้แตนแล้ว ฉันจะผ่านไปได้ไงก่อนพี่น้อง ลองแบบนี้ดูแล้วกัน เย็น
อะไร เธออะจะถึงไหนแล้ว
ใกล้แล้ว โอ้ยไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึง
พ่อลองเล่นไหม
ไม่พ่อไม่เล่นพ่อเพิ่งตื่น
ฉันอยากซื้อผมวิเศษ อะไร ตรงนี้เราติดสามวันแล้ว
อ๋อไม่ผ่านตรงเนี้ยเหรอ <laughs> เธอ
อย่า
เอาไปเล่นไปไม่กวนละ
โหลดนะ ฉันจะมีวันไหนบ้างเนี่ย Let it down down อุ้ยอะไรอ่ะ มือล็อกไปหมดแล้ว อยากซื้อโปรอ่ะอุ้ยมีโปร อุ้ยแต่ไม่อยาก อุ้ยคนนี้เขายังทำไม่ได้เลย เหลือเชื่อกับด่านนี้มาก มีเซนิมามาเซาเลโอ เฮ้ยเกือบ เกือบได้เร็วแต่เมื่อกี้เดินออกมาทำไมก็ไม่รู้
<chuckles>
อะ อะไรเนี่ย ฉันว่าด่านเนี้ย สิบสิบนาทีเราก็ได้เนี่ยด่านเนี้ย
เขาบอกว่าติดมากี่วันละสอง <chuckles> เธอผ่านหรือยัง
สาม ยัง
จะให้ผ่านดิ ผ่านแล้วพักก่อนเหนื่อย มาเข้าไปเหรอ
ฮะ
เปล่าพ่อไม่ได้เล่น
อุ้ยเกือบได้ ฉันจะลองเดินดูแล้วกันเดินแบบ ที่เขาทำกัน เฮ้ยเดินไปฝั่งนู้นดิโอ้ยไม่ทันแล้วไปนู่นโอ้ย ซิกมาบอย เฮ้ยเกือบได้อะไรกับเท้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบได้ เร่ง speed นะทุกคน ขอเร่ง speed เฮ้ยเกือบได้ เฮ้ย ฉันจะโมโหแล้วนะ ไป บุชโอ้บุช อืมอืม ไม่ผ่าน เฮ้ยเกือบได้ อืม Never join down เกือบได้แล้ว เออ อืมอืมอืม
เดี๋ยวแม่ทักไปบอกวีแม่ได้ก่อน
อืม อืมอืมอืมไว้ อืมอืมอืม อืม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  อือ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 ไม่ได้ จะท้อแท้แล้วนะ โอ้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยได้ ไป โอ้ มือหงิก หมดแล้ว อืมอืม ซาฮูร่าข้อความมาไม่ใช่ซาฮูร่าดีแสงเจริญ
เออเธอถึงไหนแล้วอ่ะ
ไหนซาฮูร่าเล่นเป็นเปล่าซาฮูร่า อืมเอ้ยอุ้ยเกือบได้
อีกนิดเดียวเธอผ่านยังอะสรุปตรงเนี้ย
เกือบได้แต่แค่ตกอ่ะ ยัง
เธอเกือบได้แต่แค่ตก ถ้าตกก็คือไม่ได้จ้า อีกนิดเดียว สามสิบปีผ่านไป
ฉันว่าคลิปเนี้ยได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็ม
คนนั้นเขาผ่านยัง
ยัง
อีกนิดเดียวเอง
อืมอืม
อืม
อืมอืม อย่าเธออย่าใส่เอฟเฟกต์ดีมันตื่นเต้นแล้วมันจะแบบพลาด โอ้ my god
จะผ่านตอนไหน ทุกคนมาช่วยกันลุ้นนะคะ
ใช่ ตาลาย
พักก่อนนะ
เออหายละ เออ
พักก่อนไหมเธอ
ได้
ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวค่อยมาต่อ
ไม่เป็นไรเธอ คนเขาอยากดูฉันเล่น wall hop
ใครเขาอยากดู <laughs> อีกนิดเดียวอ่ะ
เกือบ
โอ๊ยผ่านแล้ว
ได้แล้ว
เธอพิมพ์บอกเขาสิผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
<laughs> โอ๊ยกว่าจะผ่าน
ผ่านแล้ ว
บ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวมาต่อให้
ไม่ค่ะ
พอแล้ว
บ๊ายบายขอเล่น
บอกเขาบอกบ๊ายบายก่อน
ขอเล่นอีกสิบด่านได้ไหม
สิบด่านอะไร
ก็สามสิบสี่ด่านไงก็ถึงสามสิบสี่ด่าน
อ๋อ
หรือไม่ฉันจะท้อแท้ก่อน
โอ๊ย โอ๊ยเหนื่อยแทน <laughs>
เป็นไร ฉันรู้งงแล้วเธอเป็นไร
อุ๊ย
<laughs> นาเซซารุชิกิชิมามาซาฮูเรฮูเอลาชัยกิน
โอ๊ย
โอบาซูเรซูฮูบาซูเรซู
เมื่อกี้เขาพิมพ์ตอบกลับมาปะ
เขาบอกว่า ตุงเขาบอกว่า อะไรนะสู้ๆนะ
<laughs> สู้กับตัวเองเนี่ย โอ๊ยพอแล้วไม่เอาไป
ก็ได
เราค่อยมาต่อ
้ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ไปทำอะไร
<laughs> เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายเสื้อ sigma boy sigma boy